ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เราเราคาดการไว้อยู่แล้วแหละว่าสองเกมแรกต้องมีอย่างน้อยสี่แต้มซึ่งณตอนนี้มันตามเป้าสี่แต้มก็คือมองว่าได้จากคีร์กิสถานแล้วก็กับโอมานเนี่ยแหละเกมแรกมันคือสามไปแล้วกลับกันถ้าสมมติเกมแรกมีแค่แต้มเดียวเงี้ยแล้วเจอโอมานมันต้องชนะอย่างเดียวรูปแบบการเล่นของเมื่อวานมันไม่เป็นแบบนี้หรอก
อืม ระยะเวลาในการเตรียมตัวเราน้อยที่สุด
เตรียมทีมไหมไหม
เมื่อเทียบกับหลายๆที่หลายๆทีม
ครับ
อะอย่างเฉพาะทีมร่วมสายเขาเตรียมมาเป็นเดือนๆเลย แต่ของไทยอ่ะเก้าวันก่อนเตะ
อืม อืม
แต่ว่าเราได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ คีย์สำคัญที่ทำให้ผลงานมันออกมาแบบนี้เนี่ย ผมมองว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมาซาทาดะอิชิอิ
เมื่อคืนลองนั่งคิดดูไว้ข้าวสมมุตินะเกาหลีเข้าที่สองได้หมายว่าจะเจออันดับหนึ่งของกลุ่มเราเข้าใจความคิดชั่วๆของผมไหมผมกลัวเหลือเกินว่าพี่อุเขาจะจะมองเหมือนกันว่าเอ้ยแล้วกูเข้าที่หนึ่งกูเจอเกาหลีเว้ย
ครับ <laughs> วันนี้เรามากันในบรรยากาศทีมชาติไทยเหมือนเดิมนะครับ พี่อ้ายกับ
ครับ
MS Topic นะครับ เราก็จะมาหยิบยกประเด็นของเกมระหว่างไทยกับโอมานนะครับ เพื่อที่จะต่อยอดกันออกไป ซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องของตำแหน่งตัวผู้เล่นซึ่งเราอาจจะต้องมาคุยเพื่อต่อยอดกันจากหลังจบเกมว่าแต่ละตำแหน่งตอนนี้หลังจากผ่านไปสองเกมแล้วเนี่ยเราได้เห็นว่าโค้ชอิชิอิเนี่ยได้ใช้ผู้เล่นอาจจะยังไม่ได้หลากหลายมากนัก
อืม
แต่เราเริ่มที่จะได้เห็นจุดอ่อนจุดแข็งของทีมชาติไทยในชุดนี้กันแล้วนะพี่อ้าย
ครับ อืมก็พอเจอโอมานทีมที่อันดับโลกเหนือกว่าคีร์กิส
ครับ
มันก็แข็งแกร่งมากขึ้นอ่ะมันก็เลยได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเยอะขึ้นกว่าเดิม
ครับ อืมอ่ะ
อืม
ประเด็นแรกที่แฟนๆก็บ่นกัน
ครับ
นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของเมื่อวานนี้เนี่ย พอเราต้องเล่นเกมรับ เกมสวนกลับเรายังมีปัญหา
อืม เกมรับถือว่าทำได้ดี
ครับ
ก็ไม่เสียประตูแล้วก็ช่วยกันได้ดีมากแต่ว่าอย่างที่บอกพอรับรับแล้วมันต้องสวน
ครับ
ปรากฏว่า <laughs> สวนไปแต่ละทีไปถึงพื้นที่อันตรายหรือว่าจังหวะจบสกอร์แทบจะไม่มีเหมือนกัน
อืม
ถูกไหมที่ดูเมื่อวานนี้เหมือนมันมีบางจังหวะที่เราก็ฉกฉวยจากความผิดพลาดของเขาตัดบอลได้แต่กลางสนามครึ่งสนามอะไรก็ว่ากันไปไม่เกี่ยวกับการที่รับแล้วโต้ถ้ามันเป็นเกมที่จำเป็นต้องใช้เกมรับแล้วโต้ที่มีประสิทธิภาพจริงๆ
ครับ
เมื่อวานนี้ยังถือว่าเราทำทำได้ยังไม่ดีเท่าไหร่
อืมนะ
อืมก็ข้างบนอาจจะประสานงานกันไม่ติด
ครับ
นะฮะอาจจะด้วยความที่คู่แข่งคือโอมาน
อืม
โอมานเขาก็มีการบีบการเพสที่เร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพกว่าทางคีร์กิส
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยความที่คู่แข่งเขาแข็งแกร่งมากขึ้น
อืม
อืม
อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่ง เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยโอกาสในการยิงเราก็มีค่อนข้างน้อยเลย จังหวะนอกจากจังหวะโหม่งของเอเลียสเนี่ย
ครับ โอ้โหน่าได้
เออ แทบจะไม่มีจังหวะที่ทีมชาติไทยเราจะได้ลุ้นประตูเท่าไหร่เลย
อืม
เช่นกัน
ครับ
โอมานก็ไม่มีจังหวะลุ้นประตูเหมือนกัน
แต่เกมกลับสนุกนะ
ครับ
สนุกตรงที่ว่าพยายามกันอะอย่างโอมานอะครองบอลมากกว่าใช่ไหมตามสถิติที่ขึ้นมาครองบอลมากกว่าแล้วก็พยายามจะเจาะเราแต่เราก็เกมรับดีแล้วก็เราก็ได้ลุ้นในช่วงของการสวนกลับเวลาตัดบอลได้แต่ละครั้งอะลุ้นแล้วอะว่าจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายก็ไปทำเสียกันเอง
ครับ อืม ครับ
อืมมันก็เป็นศูนย์ศูนย์ที่ที่สนุกอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าโอกาสยิงประตูมันรวมกันจริงๆรู้สึกฝั่งละหก
อืม ครับ
แต่มันตรงกรอบเพียงแค่ รู้สึกไทยแค่สอง
สองครั้งโอมานครั้งเดียว
โอมานหนึ่งเดียวเออ
อ่าโอกาสในการตรงกรอบค่อนข้างน้อยกันเลย
มันน้อยมากมันน้อยมาก ที่เหลือก็ยิงทิ้งยิงขว้างออกกันไปเองอืม
เออ อ่าเพราะฉะนั้นดูแล้วเกมเมื่อวานเนี่ย ปฏิวัติคำไหมก็ไม่ได้เจองานยากเท่าไหร่
ส่วนใหญ่ก็ออกมาตัด
เออ
มีมุมแคบลูกหนึ่งที่เขายัดเข้ามาใช้ขาเซฟได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็ลูกฟรีคิกที่ที่ปัดออกอะไรนั้นล้ำหน้าใช่ไหม
ครับ ครับ
คือถ้าเช็ค วี อาร์ ล้ำแต่ว่าในเกมอะลายไม่ได้ยก
อ่า อืม
แล้วก็ วี อาร์ ไม่ได้แทรกแซงเพราะนั้นมันก็เลยต่อเนื่องไปเป็น
ครับ เตะมุม
ลูกเตะมุมก็น่าจะลูกนี้มั้งที่ตรงกรอบ
อ่าอันเนี้ย
ซึ่งก็ไม่ได้อันตรายอะไรเท่าไหร่
เออไม่ได้อันตรายเท่าไหร่ก็ดูแล้วค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับปฏิวัติคำใหม่ที่ก็ปัดไปได้นะครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยแฟนๆอาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดสำหรับด้วยรูปเกมนะอันนี้คือ
เออ อืม
based on รูปเกมนะ
ครับ
ผมว่าอาจจะรู้สึกหงุดหงิดที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นทีมชาติไทยได้ต่อบอลสวยๆ
อืม
ได้บุกเข้าไปเหมือนเกมเจอคีร์กิสถานแต่จริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้ด้วยสถานการณ์ของทีมชาติไทยอ่ะพี่อ้ายผมมองว่าทีมชาติไทยเองก็เล่นเกมแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นตามแท็กติกของ อิชิอิโดยเฉพาะผ่านครึ่งแรกไปเนี่ยครึ่งหลังเราแพ็คเลย
อืม
เน้นรัดเน้นชัวร์
ก็ตามที่อิชิให้สัมภาษณ์อะทีแรกหวังสามคะแนนเล่นไปเล่นมาเอ๊ะหนึ่งคะแนนก็ได้นี่หว่าจริงๆหนึ่งคะแนนก็ได้นี่หว่านี่คิดตั้งแต่ก่อนเกมยังได้เลยนะ
<laughs> ใช่จริง
<laughs> ไม่ต้องรอว่าเล่นไปเล่นมาแต่ว่าเขาอาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยถ้ามันสามแต้มคือหกคะแนนมันลอยลำเลยไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้วอะเพราะฉะนั้นเอาเว้ยเอาชนะแต่พอเล่นไปเล่นมาผมว่าเขาก็คงจะมองออกเหมือนกันว่าถ้าสมมติเพียงพล้ำโดนโอมานยิงขึ้นมาจากที่ลุ้นสามมันกลายเป็นว่าได้ศูนย์หรือไม่ได้แต้มเลยเนี่ยเพราะฉะนั้น
ๆครับ ใช่ ครับ ครับ อืม ครับ
อย่างน้อยกำขี้ดีกว่ากำตดสักแต้มหนึ่งก็ยังดีเว้ยรูปแบบการเล่นมันก็เลยเปลี่ยนครึ่งหลังอาจจะได้เห็นรับมากขึ้น
ครับ ครับ
นะซึ่งมันก็เป็นการวางแผนหรือว่าแท็กติกของโค้ชในระหว่างเกมแหละว่าเขาก็คงจะมองหรือว่าประเมินคู่แข่งแล้วแหละว่าเฮ้ยเกมแบบนี้มันเท่าไหร่ได้แต้มกี่คะแนนแล้วมันเพียงพอมันโอเคมันก็ไปว่ากันในเกม
ครับเพราะจริงๆเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าถึงขั้นแพ้เลยอ่ะมันจะเหนื่อย
อืม เหนื่อย
ถ้าชนะเลยมันก็สบายใจแต่เสมออ่ะมันไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยเพราะว่าด้วยเงื่อนไขต่างๆของทีมชาติไทยอ่ะพอออกออกมาหลังจากจบแมตช์ที่สองอ่ะผมว่าโอกาสทีมชาติไทยนะวันนี้เนี่ยอิชิอิก็ทำถูกแล้วที่เน้นรัดกุมไว้ก่อนโดยที่ไม่ได้ไปเน้นจะต้องเก็บชัยชนะเหนือโอมาน
ใช่ ครับอืม
เพราะว่าณวันนี้เนี่ยกับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์น่ะที่มันต้องวัดว่าจะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ มันเลยสำคัญตรงนี้ไงมันเลยสำคัญว่าถ้าคุมสถานการณ์ได้เก็บแต้มได้เพียงพอกับการเข้ารอบเราก็เข้า
อืม ใช่
อืม
ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เราเราคาดการไว้อยู่แล้วแหละว่าสองเกมแรกต้องมีอย่างน้อยสี่
ครับ
ถูกไหมต้องมีอย่างน้อยสี่แต้มซึ่งณตอนนี้มันตามเป้าสี่แต้มก็คือมองว่าได้จากคีร์กิสถานแล้วก็กับโอมานเนี่ยแหละแต่ว่าเกมแรกมันคือสามไปแล้วกลับกันถ้าสมมติเกมแรกมีแค่แต้มเดียวเงี้ยแล้วเจอโอมานมันต้องชนะอย่างเดียวรูปแบบการเล่นของเมื่อวานมันไม่เป็นแบบนี้หรอก
อืม ใช่ครับ
มันก็อาจจะต้องบุกมากขึ้นอ่าเพราะฉะนั้นด้วยความที่นัดแรกมันคือสามแต้มมาแล้วอะนัดกับโอมานมันหนึ่งก็เพียงพอเพียงแต่ว่าเล่นเล่นเพื่อเสมอมันก็ยากช่วงแรกเขาถึง อ่าหวังที่จะเอาประตูเพื่อเพื่อที่จะเก็บสามคะแนนไปด้วยเลย
ครับ
อืมแต่ว่าเล่นไปเล่นมาเอ้โอมานไม่เท่าไหร่นี่หว่า
อืม
หนึ่งแต้มก็พอก่อน
ใช่ ซึ่งก็ไม่เท่าไหร่จริงๆเพราะดูโอกาสแล้วก็ถือว่าผิดฟอร์มจากโอมานที่เคยเห็นเหมือนกัน
<laughs> เออ
เพราะว่าโอมานยังในเกมเจอซาอุดิอาระเบียโอมานทำได้ดีกว่านี้
ดีกว่านี้นะ ใช่
แต่โอมานเองผมผมก็มองเหมือนว่าโอมานก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้น sad มากกับการที่
เสมอเรา
ได้หนึ่งคะแนนนะ เพราะว่าเขาก็ยังมีเกมกับคีร์กิสถานให้เก็บได้อีก
เขาก็คงประเมินเหมือนเราอะแหละว่า
ครับ
ตอนแรกก่อนลงสนามเจอไทยต้องชนะเว้ยเพราะนั้นแรกเราแพ้มาแต่ว่าเล่นไปเล่นมาเจอเอเลียสโมงจ่อๆงั้นไม่ดีแล้ว
ครับ อืม
ทะลึ่งเสียประตูขึ้นมาก่อนนี่บรรลัยเลยนะ
เออบรรลัยเลย
เออเขาก็คงจะมองแหละว่าเออถ้าอย่างน้อยเกมวันนี้สักหนึ่งแต้มไม่แพ้เว้ยนั้นน่าเจอคีร์กิสถานซึ่งถ้าว่าตามมาตรฐานอะโอมานเหนือกว่าแต่โอเคคัดบอลโลกเพิ่งเจอกันมาใช่ไหม
ครับ
คีร์กิสชนะก็จริง
อืม แต่เขาชนะที่บ้านของคีร์กิสไง
อ่าแต่ว่าคราวนี้มันเล่นที่สนามกลางผมว่าโอมานเขาก็คงมองข้ามช็อตด้วยเหมือนกันว่าอย่างน้อยเกมนี้อย่าแพ้เว้ยเพื่อมีหนึ่งแต้มแล้วไปชนะคีร์กิสถานซึ่งมันก็จะเป็นสี่คะแนนมันยังมีโอกาสติดที่สาม
ครับ อืม ครับ
ถ้าแพ้ไทยขึ้นมาทะลึ่งไปผมบุกใส่ไทยโดนสวนแพ้ขึ้นมาปุ๊บมันกลายเป็นว่าแล้วสุดท้ายต่อให้ชนะคีร์กิสสามแต้มมันก็ยังไม่เพียงพอด้วยซ้ำ
อาจจะไม่เข้าก็ได้ เพราะวันนี้มันก็ด้วยสถานการณ์ในกลุ่มอื่นๆ
ใช่ใช่
มันก็ยังมีโอกาสที่
อืมอืม
สาม คะแนนอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับ
ผมว่าผลเสมอไม่เสียหายทั้งเราแล้วก็โอมานนะ
ครับ
ผมว่าน่าจะ happy ด้วยกันทั้งสองฝ่ายด้วยซ้ำอืมเพียงแต่ว่ามันหวังถึงสามแค่นั้นเอง
ครับ อืม ครับ
ตอนแรก
อืม ประเด็นที่ผมมองว่าแฟนๆ หลายๆ คนก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วย ก็คือเรื่องของระยะเวลาการเตรียมตัว
อืม อืม
ซึ่งณตอนนี้ระยะเวลาในการเตรียมตัวเราน้อยที่สุด
เตรียมทีมไหมไหม
เมื่อเทียบกับหลายๆที่หลายๆทีม
ครับ
อะอย่างเฉพาะทีมร่วมสายเขาเตรียมมาเป็นเดือนๆเลย แต่ของไทยอ่ะ
อืม
เก้า วันก่อนเตะ
อืม
แต่ว่าเราได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ คีย์สำคัญที่ทำให้ผลงานมันออกมาแบบนี้เนี่ย ผมมองว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมาซาทาดะอิชิอิเองก็พยายามที่จะใช้ตัวผู้เล่นอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะ
อืมเขาเป็นโค้ชมาโอ้โหเป็นสิบปียี่สิบปีเขารู้อยู่แล้วว่าวิธีการอะไรที่เขาจะต้องใช้ เก็บตัวเก้าวันน่ะ อ่าถึงตอนนี้แม้ว่าสถานการณ์ของเราจะดีแต่ว่าผมก็เคยพูดไปแล้วตั้งแต่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์แล้วว่ามันก็ไม่ใช่ ช่วงเวลาหรือว่าระยะเวลาการตัวที่ดีสักเท่าไหร่หรอกเพียงแต่ว่าผลการแข่งขันอ่ะมันออกมาดีมันก็ต้องโอเคต้องก็ต้องชื่นชมกันไปแต่ว่าถ้า คุณจะบอกว่านี่คือการเก็บตัวที่ดีนั่นหมายความว่าทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปคุณเก้าวันพอกันดิถูกไหมล่ะมันก็ไม่ใช่
อืม นั่นน่ะสิ
อ่า มันก็หลายองค์ประกอบหลายปัจจัยผมว่านะหนึ่งเลยคือ คู่แข่งร่วมสาย
ครับ
อ่าผมมองว่าคีร์กิสโอมานมันเป็นบอลที่สู้กันได้
สูสี
สูสีมันมองถึงชนะได้ทั้งสองแมตช์อ่ะอ่าเพราะแล้วโปรแกรมมันออกมาคือไล่เจอกับทีมระดับ ranking ที่ต่ำที่สุดไล่ไปจนถึงสูงที่สุดอ่ะเพราะนั้นมันก็ไล่เลเวลไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าโอเคผมว่าเก้าวันสำหรับอิชิเขาก็ผมว่าเขาก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ว่าเยอะมาก
ครับ อืม ครับ อืม
เขาถึงต้องแก้ไขสถานการณ์ในการ เอ่อจัดทัพแต่ละเกมก็คือใช้ตัวผู้เล่นที่เคยร่วมงานกันมา
อ่า
อ่าเพราะอย่างน้อยๆมันก็รู้มือกันอยู่อะว่าใครเล่นยังไง
ครับ
อ่ามันก็เอาบางคนที่ไม่เคยร่วมงานสอดเข้าไปในบางตำแหน่งมันก็ลงตัวขึ้นมาอืม
อ่ะอย่างเกมออกสตาร์ทในเกมเจอคีร์กิสถานก็ใช้เจ็ดตำแหน่งเมื่อวานนี้ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับอย่างการหยอดสำรองก็เป็นลักษณะสองเกมอ่ะคล้ายๆกัน
ใช่ไหม อ่าใช่ ครับ
ไม่ได้แตกต่างกันมาก คราวนี้มันก็จะมีคำถามเหมือนกันพี่อ้ายว่า
ถามเยอะจังเลย
จริงๆคนเขาถามเยอะมากเขาก็สงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้นักเตะคนอื่นไม่มีโอกาสเกิดในยุคของอิชิอิหรอ
<laughs> เออ
ถ้าสมมติว่าเกิดใช้ผู้เล่นแบบนี้ไปเรื่อย
มันก็ต้องหาเกมที่มันมันได้ใช้จริงๆอ่ะ
ๆครับ
คือเอเชียนคัพคุณจะลองตัวผู้เล่นมันก็คงไม่ได้แล้ว
อันเนี้ยเห็นด้วย
อ่า
เห็นด้วยว่าไม่ใช่เวลาของการที่จะลองตัวผู้เล่นที่ไม่เคยใช้
สังเกตสองเกมนี่อิชิเปลี่ยนตัวช่วงท้ายๆทั้งนั้นนะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเปลี่ยนลงไปเพื่อผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายแล้วล่ะอ่าตัวที่อยู่ในสนามอาจจะหูวิ่งไม่ไหวแล้วหมดแล้วเหมือนกันอ่าก็ต้องเปลี่ยนเพื่อความสดอะไรก็ว่าไปแต่สังเกตสองเกมเนี่ยเปลี่ยนแล้วรูปเกมมันไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่มันเป็นการเปลี่ยนเพื่อเอาตัวที่สดลงไปแค่นั้นเองอ่าอันนี้น่าน่าสนใจว่าถ้ามันเจอสักเกมนึงที่แบบตามหลังอยู่เว้ยแล้วจำเป็นต้องเปลี่ยนผลการแข่งขันตอนเนี้ยปัญหาเกิดแล้วว่าจะเป็นใครที่สามารถลงไปแล้วก็พลิกเกมหรือเปลี่ยนเกมได้มันยังไม่เห็นโอเคบางคนยังไม่ได้รับโอกาสเช่นรุ่งรัตน์หรือชานรงค์ถูกไหมอันนี้เราพูดถึงที่ยังไม่ได้ลงนะอาจจะเป็นตัวที่เอ้ยลงไปแล้วเกมของไทยมันมันดีขึ้นก็ได้แต่ว่าที่ผ่านมาสองเกมมันยังไม่ไม่ได้เห็นแค่นั้นเอง
ครับ อืม อืม
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งจุดที่ผมมองว่าวันนี้เนี่ย ยังไม่ได้ถูกทดสอบ
ครับ
สำหรับมาซาทาดะอิชิอินะ
สองเกมนี่ยังยังไม่เคยถูกคู่แข่งยิงนำเพราะยังไม่เสียประตูอ่ามันก็เลยทำให้สถานการณ์มันยังไม่มียังไม่เจอเหตุการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยต้องการประตูเปลี่ยนตัวลงไปไปเปลี่ยนเกมมันยังไม่เห็นแบบนั้นไง
ครับอืม อืม
อืมอืมเพราะว่าตัวหลักๆมันอยู่ในสิบเอ็ดคนไปแล้วอะ
อันเนี้ย ใช่ใช่
ที่เรามองว่าเออมันน่าจะดีที่สุดอะ
อืมอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าก็จะเป็นความท้าทายอีกขั้นของมาซาทาดะอิชิอิเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าในยุคของมาโน่โพกิ้งอ่ะที่เข้ามา
อืม
ก็จะเริ่มจากการที่เก็บชัยชนะต่อเนื่อง
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้มีช่วงเวลาที่ต้องไปเจอกับทีมหนักๆจริงๆ แต่อันเนี้ยมันเริ่มด้วยการเจอกับทีมหนักๆจริงๆ
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้เจอกับการที่อยู่ในสถานการณ์ที่ตกเป็นรอง
เจอหนักมาเลย ครับ
แล้วต้องพยายามทวงประตูให้ได้
อืม
อันเนี้ยคงจะต้องเป็นสิ่งที่ผมว่าอิชิอิเองก็ต้องเจอในสักวันหนึ่ง
อืม
ไทยเราก็ต้องเจอในยุคของอิชิอิอย่างอนาคตแต่ไม่ต้องมองไกลอื่นเลยเดี๋ยวเจอซาอุ
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นทีมศักยภาพที่แข็งมากๆจริงๆ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมองไกลกว่านั้นมากนัก เอาเป็นว่าเกาหลีใต้
อืมบอลโลก
ไปกลับเนี่ย
อืม
เอออิชิอิจะเล่นอย่างไรให้ทีมชาติไทยที่แน่นอนว่าทุกสื่อก็คาดการณ์กันว่าโอ้โหรองเยอะ ให้กลับมารู้สึกว่าสู้ได้สูสี
ครับ
หรือว่ามีแต้ม เพราะผมว่าณวันนี้น่าจะมองถึงการมีแต้มได้เหมือนกัน
อืม ครับ
ถ้าทีมชาติไทยเล่นได้แบบนี้
อืม
จริงๆเกมเจอกับโอมานก็ไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดหรอกนะครับแต่ว่าเป็นเกมที่เราเราก็ทำได้ตามเป้าละกัน
ไม่ดีหรอกไม่ดีหรอก ใช่
คราวนี้สิ่งที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือในยุคของอิชิอิเนี่ยดูเหมือนเกมรับเรา จะแพ็คแน่นขึ้น จะทำได้ดีขึ้น
อืม
แต่ยังมีจุดผิดพลาด
ก็ไม่แปลกผมว่าทุกเกมทุกทีมมันก็มีความผิดพลาดของเกมรับเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะของเราเนี่ยใช้พรรษาใช้เอเลียสผมว่าสิ่งที่มันได้ก็คือเขาเป็นกองหลังอาชีพ
ครับ
จะสังเกตว่าบอลมายังไงเขาก็ตูมตามตูมตามเคลียร์ซึ่งมันค่อนข้างขาดอันนี้ก็จะเป็นจุดดีแต่ว่าจุดเสียบางทีมันก็จะเป็นการขึ้นเกมบ้างหรือการสกัดบางทีที่มันควรที่จะสกัดแล้วไปต่อได้เรื่องของการสวนกลับอ่ะอ่ะมันกลายเป็นว่าเตะแล้วข้างหน้าก็มันไม่มีทิศทางสักเท่าไหร่
ครับ ครับ
อืมแต่ว่าเจอทีมแบบนี้ที่เราต้องการแต้มแบบผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับสำหรับเกมรับที่อย่างน้อยๆจ็อบที่เขาได้คืออย่าเสียประตูอ่ะ
ครับ
อืมมันก็มันก็ตามจ็อบที่เขาได้รับมา
อืมเพราะฉะนั้นก็เป็นเกมที่ถือว่าทำได้ตามเป้า
อืม
อาจจะไม่สวย อาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนัก
อืม
อาจจะไม่ได้ดูแล้วเป็นเกมที่ทีมชาติไทยแบบโอ้โหทุกอย่างมันอยู่ในใจของเรา แต่ผมรู้สึกว่าก็
อืม
ก็ตาม ตาม ตามฟอร์มตามสิ่งที่เกิดขึ้นตามแท็กติก
แต่เดี๋ยว มันต้องเจอกองหน้าหรือคู่แข่งอย่างซาอุดิอาระเบียใช่ไหม
ครับ
ต่อให้เข้ารอบผมว่าเราก็เจอทีมไม่พวกอิรักอุซเบย์ออสเตรเลียเกาหลีหรืออะไรพวกเนี้ย
ก็หนีไม่พ้นพวกนี้หรอก
มันก็ระดับบิ๊กๆทั้งนั้นนะอันเนี้ยก็จะได้พิสูจน์แล้วไม่ใช่แค่เกมรุกอย่างเดียวละเกมรับนี่แหละ
ครับ <laughs>
เออซึ่งเกมรับไม่ใช่แค่หมายถึงกองหลังหรือประตูอย่างเดียวด้วยนะมันก็ต้องไล่มาตั้งแต่แดนกลางอ่ะ
ครับ
คุณจะหยุดเกมรุกของคู่แข่งยังไงไม่ให้ไปถึงเกมรับอะไรเงี้ยโอ้มันผมว่ามันมันเยอะครับมันเยอะค่อนข้างที่จะอ่ามีอะไรให้เห็นอีกเยอะ
อืม ครับ
ในทัวร์นาเมนต์นี้นับตั้งแต่แมตช์ต่อไป
อืม อันนี้เอกเอกนัฏหมูกระทะโทรมาปะเนี่ย
อีกแล้วเหรอทวงกระเท้าจังเลย <laughs>
<laughs>
เออ
เออ ก็นี่แหละเป็นสิ่งที่เราเห็นได้จากในเกมเนาะ คราวนี้เรื่องของผู้รักษาประตูที่แฟนๆก็ค่อนข้าง ค่อนข้างอวยยศปฏิวัติคำไหมแต่ก็น่าอวย
อืม
เพราะว่าก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ครั้งแรก แล้วก็เล่นได้ดีจริงๆสำหรับปฏิวัติ
ครับ ผมว่าปฏิวัติอะได้รับคำชื่นชมเพราะว่าการออกมาตัดบอลแล้วก็มันมีการออกบอลที่มันเออเราได้เห็นว่าจากรับแล้วไปรุกเลยอย่างเกมแรกกับคีร์กิสถานเนี่ยนะเปิดยาวให้กับสุพนัทอย่างเมื่อวานกับโอมานหลายลูกที่เขาบอมใส่เราเปิดใส่เราอ่ะปฏิวัติก็ออกมาปัดออกมาอันนั้นทำได้แต่ว่าไอ้ช็อตเซฟที่เป็นแบบติดตาติดใจผมก็ยังไม่เห็นสักเท่าไหร่แต่ก็อย่างที่บอกครับด้วยคู่แข่งที่มันยังยังไม่โอมานก็ยังไม่ติดท็อปสิบของเอเชียถูกไหม
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่ายังสิบกว่าของเอเชียอยู่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเจอซาอุนั่นแหละอันนี้น่าจะได้รู้ได้เห็น
อืม อืม
อืม
ก็ต้องรอรอดูเลยนะครับเจอซาอุดิอาระเบีย
ครับ
แล้วก็ตัวผู้เล่นจะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนด้วย
แต่แต่เขาอ่ะ เขาอ่ะเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้การออกไปตัดบอลการเปิดบอลอะไรเงี้ยมันดีเพราะความไว้วางใจจากโค้ชที่ให้เขาอ่ะมันมันให้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหสบายแล้วเพราะก่อนหน้านี้ปฏิวัติถ้าใครจำกันได้
ครับ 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 อืม
ในยุคของมาโน่ใช่ไหมไปอุ่นเครื่องกับซีเรีย ที่ไปพลาดออกบอลเสียสองลูกโอ้โหตอนนั้นคือแบบดิ่งดิ่งมากๆอ่ะ ดิ่งมากๆแต่กลายเป็นว่าอ่าครั้งนี้เป็นอิชิอิให้ความไว้วางใจแล้วผมคิดว่าปฏิวัติก็น่าจะมือหนึ่งยาวๆในยุคของอิชิอิ
ครับ
ร่วมงานกันมาตั้งแต่สมุทรปราการ
ด้วยอายุด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะนะครับก็ยังไปได้
ใช่โดยรูปร่างด้วยอะไรผมว่ามันมันค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆนะฮะ
ครับ คราวนี้เรื่องของทีมชาติไทยในแมตช์สุดท้ายเนี่ย เราเจอกับซาอุดิอาระเบีย สิ่งที่แฟนๆหลายๆคนอาจจะอยากเห็นคือเราจะมีการใช้ขุมกำลังที่เป็นขุมกำลังผู้เล่นสำรองในการต่อกรกับซาอุดิอาระเบียบ้างไหม
อืม
เพราะว่าถ้าถึงเวลานั้นน่ะ ผมมั่นใจว่าทีมชาติไทยอาจจะรู้ผลแล้วว่าการันตีในการเข้ารอบ
ใช่ ผมมั่นใจอย่างนั้นเหมือนกันว่า พูดได้วันนี้เลยว่ายังไงเราเข้ารอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าณวันนั้นน่ะเราจะจะเอาเข้ารอบแบบไหน
ครับ ครับ
ว่า อันดับหนึ่งสองสามถูกไหมเลือกได้จริงๆผมว่าเลือกได้ว่าจะเป็นที่สองหรือที่สาม
ครับ
แต่เลือกที่หนึ่งอ่ะถามว่าเลือกได้ไหมเอาจริงๆก็อาจจะยากหน่อยแต่เมื่อคืนลองนั่งคิดดูไว้เข้า
ครับ
สมมุตินะ เกาหลีเข้าที่สอง ได้หมายว่าจะเจออันดับหนึ่งของกลุ่มเราเข้าใจความคิดชั่วๆของผมไหมผมกลัวเหลือเกิน
<laughs> ไม่พี่ช่วยอยู่แล้ว
<laughs> ด้วยนิสัยด้วย ผมกลัวเหลือเกินว่าพี่อุเขาจะจะมองเหมือนกันว่าเอ้ยแล้วกูเข้าที่หนึ่งกูเจอเกาหลีเว้ย
เออ
นึกออกปะ
เพราะว่าวันเนี้ยสถานการณ์ในสาย E อ่ะพี่อ้ายมันยังซับซ้อนอยู่
เออ
มันยังไม่รู้มันจะออกรูปไหน เพราะว่าตอนเนี้ยในสาย E เนี่ยจอร์แดนเขามีสี่คะแนน
อืม
ประตูได้เสียบวกสี่
ครับ
นะครับ เกาหลีใต้เขามีสี่คะแนนเหมือนกัน แต่ประตูได้เสียของเกาหลีใต้เนี่ยบวกสอง
แล้วก็เฮด
head to head เนี่ย
แพ้
เสมอกัน เพราะว่าจอร์แดนกับเกาหลีเขาเสมอกันแล้วก็อันดับสามเนี่ยเป็นบาเรน
เออใช่เสมอกันเสมอกันใช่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  ครับ
นะครับ มีสามคะแนนนะครับ บาเรนนี่ไม่ต้องไปสนใจลูกได้เสีย
อืม
นะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ย
มาเลมาเล
เป็นมาเลเซียดูจากในกลุ่มก่อนนะครับซึ่งถ้าผลการแข่งขันของจอร์แดนกับเกาหลีใต้ออกมาคล้ายๆกัน
อืม
ก็คือเช่นเกาหลีใต้ชนะมาเลเซีย
มันต่างลูกเดียว
อ่าจอร์แดนชนะบาเรนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะต้องมาวัดลูกได้เสีย ซึ่งวันนี้เกาหลีใต้คุมได้ไง
อืมอืม
ว่าจะชนะมาเลเซียเท่าไหร่
เออจะยิงเท่าไหร่
อ่า
นั่นแหละผมถึงกำลังคิดไง
เออ
มันก็อยู่ที่เกาหลีด้วยเว้ย
ครับ
ถ้าเขาเข้าที่สองเจอแชมป์กลุ่มของเรา
ครับ
ผมกลัวว่าพี่อุเขาก็จะเอ้ยกูเข้ารอบแล้วกูก็พักตัวหลักกันไป
อืม เออ
ให้ไทยเรา เราเองเนี่ยแหละที่จะจะต้องมาคิดเหมือนกันว่าจะเอายังไงดีวะ
อืม
แต่ผมว่าเราอ่ะณเวลาในสถานการณ์ปัจจุบันอ่ะผมว่า เราไม่ได้มองรอบสิบหกทีมว่าอยากเจอใครหรือเลือกเจอใครได้หรอก
ครับ
เรามองแค่ว่าเราเจอใครเราเล่นเต็มที่แล้วถ้าเราชนะมันคือแบบโอ้โห ทุกอย่างมันยิ่งใหญ่มาก
ใช่ มันไม่ได้กดดันขนาดขนาดรอบแรกแล้วอะ
มันเออ ถูกต้อง
ในรอบนั้นอะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมกลัวว่าพี่อู๋เขาจะเป็นคนกำหนดสถานการณ์ตัวเขาเองไม่ใช่เราคือเราอ่ะนัดสุดท้ายผมว่า
<laughs> ไม่ใช่เราใช่ไหม
ขี้หมูขี้หมาตัวหลักอ่ะ หกเจ็ดคนยังต้องมีอยู่
อ่ายังต้องมีอยู่นะ
ผมไม่เชื่อว่าอิชิอิเปลี่ยนสิบเอ็ดคนยกแหงไม่มีหรอก
ยกแผงนี้ยากนะดูแล้ว
ยังไงมันก็ต้องรักษา มาตรฐานของทีมเอาไว้อยู่ด้วยอ่ะ
ครับอืม
เออแล้วก็ใครที่ฟอร์มกำลังดีอยู่อ่ะแล้วไป drop ขึ้นมาปุ๊บมันก็อาจจะมันอาจจะมีผลอยู่เหมือนกันเพราะนั้นก็ต้องก็ต้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเคอาจจะไม่มีธีราทรที่โดนแบนแล้วหนึ่ง
อืม อืม
ผมเชื่อว่ายังไงเขาใช้นิโคลัสมาเล่นแบ็กซ้ายเพราะตอนซ้อมก็เป็นนิโคลัสมาด้วยตั้งแต่แมตช์ญี่ปุ่นตั้งแต่อะไรแล้ว
ครับ อืม
อ่าตำแหน่งอื่นๆผมว่าเซนเตอร์ก็ยังไม่เปลี่ยนด้วยซ้ำ
อ่า แบ็คขวาอาจจะเป็นสุพนันที่สำรองอาจจะได้ลงตัวจริงอะไรอย่างนี้
อ่า คือเซนเตอร์ยังไงทั้งคู่เดิมเพราะก็เล่นด้วยกันมาอย่างน้อยๆก็เป็นแมตช์ที่ได้พิสูจน์อะว่าเอ้ยเจอซาอุต่อให้เขาส่งสำรองหรือพักตัวหลักก็ตามแต่ว่าศักยภาพเขายังดีอยู่อ่าก็ต้องวัดกันไปเลย
อ่า ครับ อืม
ทีนี้ถ้าจะไปเปลี่ยนจริงอาจจะเป็นตัวข้างบนหรือเปล่า
อืม
อืมแต่ว่าก็ยังไงก็ต้องมีโครงตัวหลักเอาไว้อยู่
ครับ
อืม
อ่า ก็ต้องรอดูเพราะว่าแต่ซาอุจะถึงขั้นแพ้เลยเหรอ จะถึงขั้นแบบกำหนดให้แพ้ได้เพื่อหลีกได้เลยเหรอ มันก็ มันก็ มันก็ดูแล้ว ดูแล้วยากเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่แน่นะ
ก็ผมถึงบอกไงว่าความคิดชั่วๆของผมไง
<laughs> แต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมมีไง
<laughs> เขาอาจจะไม่ถึงขั้นยอมแพ้หรอกผมไม่เชื่อว่าเขายอมแพ้หรอกเพียงแต่ว่าเขาเลือกอาจจะพักตัวหลักยกทีมเลย
อ่า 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 แล้วก็เอาตัวสำรองลง
อืม อ่าแต่ตัวสำรองก็ไม่ได้หมายความว่าเขาลงไปเพื่อจะไปแพ้เขาก็ต้องพิสูจน์ตัวของเขาเองเหมือนกัน
ครับ ใช่
อ่าเพียงแต่มันก็อาจจะสูสีกับเราที่อย่างน้อยมีตัวหลักค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันอืม
ครับ อ่า แล้วเกาหลีใต้เองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอ่านยังไงเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าคู่นั้นเขาก็เตะก่อนด้วย ก็ต้องดูสถานการณ์กันเหมือนกัน
ใช่
ส่วนของไทยอ่ะ อันนี้ผมมองอีกมุมนึงนะพี่อ้าย ถ้าซาอุเนี่ยเขาเข้าเป็นที่สองเนี่ย
อืม
ผมมองว่ารอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ย เขาก็จะเจอกับกาตาร์นะ
มีโอกาสไปเจอกับ เจ้าภาพใช่ไหม
เจ้าภาพกาตาร์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งผมว่าก็น่าจะเบากว่าการเจอกับเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอิหร่านพวกนี้ไหมในรอบแปดอะไรเงี้ย
ในรอบสิบหกเออเออเออ
สมมติแต่รอบสิบหกอ่ะ เขาก็ไปเจอที่สองของสาย B ซึ่งดูแล้วมันก็อาจจะอาจจะพอไหว
อืม
อาจจะแบบอ่ะพอฟัดพอเหวี่ยงอุซเบย์หรือว่าอุซเบย์เจอหลังๆซาอุก็หนักเหมือนกันนะ แล้วก็มีซีเรียแบบเนี้ยผมว่าดูแล้วก็น่าจะน่าจะง่ายกว่าการที่ไปเจอเกาหลีใต้ไหมถ้าสมมติเกาหลีเป็นที่สอง
ใช่ใช่ ด้วยความที่ กลุ่มของเราแล้วก็กลุ่มก่อนหน้าเราคือกลุ่ม E ใช่ไหม
ครับ
เตะวันสุดท้ายเลยอ่ะ
ครับ
มันมองเห็นไอ้กลุ่มอื่นๆหมดแล้วว่า
อืม
ใครขึ้นมาอยู่สล็อตไหนข้าง
ครับ
กลุ่มข้างบนหรือกลุ่มข้างล่างไอ้ตรงนี้แหละมันก็เลยเป็นข้อดีของของกลุ่มสุดท้ายที่จะได้มองว่าเอ้ยถ้าเข้าไปรอบนี้อยู่ในโซนพวกนี้ไว้มีใครบ้างที่มีโอกาสจะเข้ามันประเมินได้อะว่าง่ายๆมันประเมินได้อยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
แต่พอจริงๆเข้าไปน็อกเอาท์ทางไหนก็หนักนะ
ครับ
มันไม่น่ามีทางไหนที่แบบโอ้โหสบายๆสักเท่าไหร่อะมันต้องมีสักทีมสองทีมแหละที่เป็นหอกข้างแคร่ไม่รอบใดก็รอบหนึ่งอืม
อือหือ
อืม
ก็ยังยังต้องดูเพราะว่าทีมชาติไทยเองก็สามารถเลือกได้เหมือนกันเป็นไม่บ่อยครั้งในทัวร์นาเมนต์ที่เราจะได้เลือกสถานการณ์
ครับ <laughs> อืมอืม
เพราะว่าบางทีเราเราจะยังไม่ได้แบบมีโอกาสการันตีเข้ารอบอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้เราการันตีเข้ารอบเราก็พอพอที่จะเลือกสถานการณ์ได้เหมือนกันว่าจะส่งผู้เล่นชุดไหนเพื่อที่เช่นสมมุติว่าถ้าเป็นที่สามดูแล้วก็ไม่ได้น่ารังเกียจอะไรมากกับการที่ไปเจอกับอิหร่านหรืออิรักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืมอืม ครับ
ผมว่ามันก็เลือกได้หรือว่าอย่างน้อยเป็นที่สองก็เจอกับสาย B ออสเตรเลียหรือว่าออสอุซเบกิสถานแบบนี้มันก็อาจจะยังพอพอมีช่องทางให้สู้อะไรอย่างนี้ก็
อืม
ผมว่าณวันนี้มันมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ที่เรามาถึงจุดที่เราเลือกได้อะนะ
ครับ
ว่าเราอยากจะเจอกับใครเพราะมันเป็นทีมสุดท้ายแต่มาเลือกได้เพราะอะไรมาเลือกได้เพราะว่าสองนัดแรกเราหล่อไง
อืม ใช่ เราหล่อสี่แต้มไง
เออเราหล่อเราทำได้ไง
เออ
เพราะฉะนั้นก็มองไปถึงอนาคตเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่จริงๆผมก็ยังมองว่าเกมเจอซาอุเนี่ยถ้าชนะมันก็มีผลเรื่องอันดับโลกเพราะว่าถ้าอันดับโลกของทีมชาติไทยเนี่ยตอนนี้แฟนๆก็เชียร์ให้แซงเวียดนาม
ครับ อืม ตอนนี้แซงยัง ถ้าโดย
ยังไม่แซง
ยังไม่แซงใช่ไหม
ถ้าแพ้ซาอุก็ยังไม่แซง
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วเวียดนามแพ้นัดสุดท้ายก็ยังไม่แซงอ๋อ
ก็ยังไม่แซงครับ อืมคือตอนนี้อันดับโลกเราดูดีเพราะว่าเราเราเก็บแต้มเหนือคีร์กิสถานมาได้เราเก็บแต้มจากโอมานได้เล็กๆน้อยๆ
ครับอืมอืม
แต่ว่า ในเกมเจอซาอุเนี่ยถ้าแพ้มันก็จะหายไปประมาณเก้าแต้มเหมือนกันแต่ว่าเราก็จะกำไรจากทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ประมาณสิบสามคะแนนละ
อืม อืมอืม
เพราะว่า ในทัวร์นาเมนต์นี้เราก็ผลงานดีแล้วถ้าเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยมันไม่เสียคะแนนแล้วตามกฎก็คือถ้าแพ้ก็คือเขาเขาจะไม่ไม่คิดคะแนนเชิงลบให้เราให้กับทีมที่เข้ารอบเพราะฉะนั้น
ครับ อืมอืม
ก็เอาเป็นว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ยในเชิงอันดับโลกอ่ะเราได้เปรียบละแต่อยู่ที่ว่าเราจะเช่นถ้าเราแบ่งแต้มจากซาอุเราก็จะได้คะแนนอีกประมาณนึงสักหกแต้มแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้เราขึ้น
อืม
top ร้อยได้
ครับ
มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน
อันดับโลกมีผลในเรื่องของการจับสลากถูกไหม
ถูกต้อง
ในการคัดเลือกฟุตบอลโลกฟุตบอลนั่นนู่นนี่อะไรพวกเนี้ย เขาจะมาใส่ในโถอ่าอันดับที่มันอยู่ข้างบนก็อยู่ในโถที่หนึ่งไล่ลงมา
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเกมอุ่นเครื่อง
อืม
ถูกไหมในเวลาเราจะติดต่อชาติไหนมาอุ่นเครื่องเราก็ดูอันดับโลกเพราะมันก็มีผลเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราอุ่นเครื่องต่อให้เป็นแค่เกมอุ่นเครื่องก็ตามเกิดแพ้ทีมอันดับโลกต่ำกว่ามันก็มีผลเรื่องของคะแนนเช่นเดียวกันชาติไหนที่อยากจะอุ่นเครื่องเขาก็มองหาดูใน
อืม อืม
list ว่าเอ้ยอันดับโลกนี่มันอยู่ที่เท่าไหร่เว้ยน่าอุ่นไหมน่าเตะไหมผลงานเป็นยังไงถ้าเราอยู่อันดับโลกดีๆเราก็มีโอกาสได้เจอทีมดีๆด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ที่ผมกำลังมองคือ บางที อันดับโลกในครั้งนี้เนี่ยที่จะมีการจัดหลังจบเอเชียนคัพเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากเพราะปีนี้มันไม่มีการจับสลาก
อืม
ของของฟุตบอลโลกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจบฟุตบอลแต่มันถ้าเราจบที่สามจะเป็นเอเชียนคัพ
อ่ามันก็จะจบเป็นอ่าจับสลากเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเราก็จะเป็นทีมวางแบบนี้เป็นต้น
จะ เพื่ออ่าเพื่อ อ่าถูกต้องแล้วก็อุ่นเครื่องก็คงจะไม่มีถูกไหมฟีฟ่าเดย์ในปีนี้จะเป็นการเตะคัดเลือกหมดเลยทั้งฟุตบอลโลกแล้วก็จบจากฟุตบอลโลกก็เตะบอลโลกคัดบอลโลกต่อ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับทีมที่เข้ารอบทีมที่ไม่เข้ารอบคือได้อันดับสาม
อืม ครับ
ก็จะมาเตะเอเชียนคัพคัดเลือกกันต่ออ่าเพราะนั้นถามว่ามีผลไหมก็คงจะมีผลในเรื่องของจับสลากเอเชียนคัพเนี่ยแหละ
ครับ อืม
แต่ว่าไอทีมที่ได้ที่สามแต่ละกลุ่มอ่ะ มันก็อันดับโลกผมว่ามันก็ไล่เลี่ยกันอยู่ประมาณนี้ผมว่าสุดท้ายแล้วเราอ่ะไม่หนึ่งก็สองไม่โถหนึ่งก็โถสอง
ครับ ครับ
ต่อให้ผลงานในเอเชียนคัพเป็นยังไงก็ตามแต่นั่นแหละครับมันก็เป็นอาจจะด้วยเรื่องของ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรความมั่นใจอะ ที่มันอาจจะมีมากขึ้นว่าเอ้ย
อืม
ไทยแม่งร้อยกว่ามาจะยี่สิบปีแล้วอะ
เออ
ถูกป่ะ
ใช่แล้วเนี่ย
เมื่อไหร่มันจะขึ้นท็อปร้อยแล้วทีวะ
ก็มีโอกาสจะใกล้เคียงที่สุดก็ครั้งนี้แหละ
เออ อืม
ที่น่าจะได้ขึ้นแล้วก็ไปดูในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีกอ่า ว่าเราจะมีโอกาสได้ได้ขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ถือว่าติดตามต้องติดตามสถานการณ์เหมือนกัน เพราะว่าไม่ใช่แค่แซงเวียดนาม ผมมองว่ามันไม่ใช่แค่การแซงเวียดนาม แต่คือมันคือการขึ้นสักท็อป สิบห้า ของเอเชีย
เออ
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราจะไปต่อกรไปอุ่นเครื่องกับทีมในระดับสูงๆเนี่ยมันดูสู้ได้ เราดูมี potential ในการต่อรองมากขึ้น
เออ
แล้วเราก็ดูว่า ในระดับสูงๆเนี่ยบางทีการจับสลากมันก็เพิ่มโอกาสเพิ่มดวงของเราในการแบบไปลดการดวงกุดในการต้องไปเจอกับทีมแบบโอ้โหอย่างอันเนี้ยก็ต้องยอมรับเราจับสลากคัดบอลโลกเราโถสามไงอย่างเอเชียนคัพที่เราอยู่โถสี่ไง
ครับ เราอยู่โถสี่ อ่า
แต่ดวงเราก็ยังไม่ได้แย่จนเกินไปอ่าแต่คัดบอลโลกแบบเนี้ยเราก็จับเจอเกาหลีใต้จับเจอจีนคือถ้าถ้าณวันเนี้ยณวันที่จับสลากฟุตบอล
อ่าใช่ อืม
โลกรอบคัดเลือกอ่ะอันดับเราเป็นแบบตอนเนี้ย
อืม
ตอนนี้เราก็อยู่โถสอง
ครับก็จะไม่เจอจีน
เราก็จะไม่เจอจีนอ่าเราก็จะไปเจอทีมระดับที่มันต่ำคลาสลงมากว่า
อ่า แต่ปรากฏว่าจีนตกไปโถสามเราจับมาเจอจีนอยู่ดี
อันนี้ก็เป็นความโชคร้าย มันเลยเป็นการลักษณะของการที่เขาเรียกว่าลดความเสี่ยง
<laughs> อืมอืม
ในการเจอกับทีมที่แข็งๆเวลาเราจะจับสลากอ่ะเพราะว่าถ้าเราเจอทีมที่มันไม่แข็งมากอ่ะมันก็พอมีโอกาสที่เราจะได้ลุ้นไปรอบลึกๆแบบเยอะๆคืออย่างน้อยเนี่ย
อืม อืม
บอลโลกครั้งนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเข้ารอบหรือว่าจะได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อแต่ว่าถ้าเราทำอันดับโลกดีอ่ะยังไงมันเป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วอย่างของเวียดนามของคีร์กิสถานอ่ะอันดับโลกเขาก็ดีแบบนี้มาจนการจับสลากคัดบอลโลกเขาก็ไม่ได้เจอทีมที่มันแบบแข็งแกร่งอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้
ใช่ ครับ อืม
อันดับโลกอ่ะใครจะบอกว่ามันไม่สำคัญผมจะบอกว่ามันสำคัญมาก
ก็ยังสำคัญอยู่ยังสำคัญอยู่อย่างน้อยๆอย่างที่บอกครับว่าต่อให้ไม่จับสลากอะไรอะเวลาอุ่นเครื่องอะ
อืม ครับ
เขาก็ต้องมาดูเขาก็ต้องมาเอ่อ ดูจากอันดับโลกอย่างว่าง่ายๆคือถ้าอันดับโลกเราดีอะเรามีเสียง
ครับ
ค่อนข้างดังอยู่
อืม
เออสามารถเลือกได้ว่ากูอยากเตะกับคนนี้คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเออไม่อย่างนั้นเราจ่ายตังค์อย่างเดียวครับถ้าสมมติอ่ะเราณปัจจุบันอ่ะเราอยากจะเล่นกับพวก
อ่า <chuckles>
ท็อปของยุโรปอย่างเงี้ย
อืม
มันจ่ายตังค์นะครับมันไม่ใช่ว่าเตะได้ฟรีๆนะ
ครับ อืม
เออจ่ายตังค์เพื่อเพื่อเพื่อมาเตะอุ่นเครื่องกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องการเราก็คงไม่อยากจะต้องการแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม ครับ
น้อยครั้งที่จะได้เจอกับจอร์เจียกับเอสโตเนียที่มันประจวบเหมาะพอดีอ่ะจริงๆอ่ะตรงที่ว่าจอร์เจียเขาก็อยากหาทีมที่
อืม
เอ่อก่อนจะคัดยูโรเขานัดสุดท้าย
ครับ อืม
ส่วนเอสโตเนียมันว่าง <laughs> เพราะเอสโตเนียเตะคัดยูโรเสร็จแล้วมันมีฟีฟ่าเดย์อีกเกมนึงเตะกับใครดีว่า
<chuckles> เออ มันก็ลงล็อกพอดี
ไทยติดต่อมาดีอะให้อานีเยได้เจอเพื่อนหน่อย
อ่า อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่
อืม
topic เรานำมาฝากกันนะครับแต่ว่าเกมเจอซาอุดิอาระเบียเนี่ยอย่างไรก็ตามแม้เราจะเข้ารอบแล้วแต่เราก็ยังอยากได้ผลการแข่งขันที่ดีอยู่นะ
ใช่ทุกเกมแหละแฟนบอลอยากเห็นชนะ
นะครับเพื่อที่จะแบบสร้างความแบบเขาเรียกว่าความตื่นตาตื่นใจแล้วก็จะได้พัฒนาต่อยอดกันไปนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เห็นพัฒนาการตรงนี้ณวันที่เราอัดกันอยู่เนี่ยโอกาสในการเข้ารอบเราก็สูงมากๆแล้ว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับประวัติศาสตร์หน้าใหม่มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยก็เป็นตัวตัดสินใจในอนาคต
อยากเจอญี่ปุ่นว่ะ
<laughs> ญี่ปุ่นไม่อยากเจอเราไงเขาแพ้อิรักไปแล้วเนี่ย
<laughs> เห่าเหลือเกิน เห่าเหลือเกิน กูเนี่ยเห่าเหลือเกิน
อืม
<laughs> ซาอุธรรมดา
<laughs> ธรรมดานะ
ขอญี่ปุ่นอยากวัดอีกรอบว่ะ
ญี่ปุ่นเลยอ่ะอยากวัดอีกรอบ
เออ
อ่าเดี๋ยวไม่แน่อาจจะได้เจอกัน
ครับ
ในเร็วๆนี้ <laughs> เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ MS Topic นะครับเชื่อว่าเราจะได้มาเจอกันอีกครั้งนะครับในเกมที่ทีมชาติไทยยังอยู่ในบรรยากาศของฟุตบอลเอเชี่ยนคัพอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวในเทปหน้านะครับเจอกันใหม่สำหรับ MS Topic แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องทางของ Main Stand ของเรากันไว้ด้วยครับพี่ไอ้กับผมลาไปก่อนในเทปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ